สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนห้องคุณครูตาลทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ คุณครูตาลจะมาสอนให้เด็กๆฝึกอ่าน รู้จักคำนำเรื่อง บทที่หก โรงเรียนลูกช้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ถอ แอ วอ แถว ชอ เอือ กอ เชือก กอลออัวยอกรวย ไม้โท กล้วย หอมออูหมู ไม้เอก หมู่ บออานอบาน ไม้โท บ้าน หมู่บ้าน คอวออายอควาน ชออางอช้าง ไม้โท ช้าง ควานช้าง วอโองอวง กอลอโอมอกลม วงกลม ลออะละ กออีกี ไม้เอกกี่ ทออำทำ ซออำซำ ไม้โท ซ้ำ ชอไอชัย ไม้โท ใช้ มอเอือเมือ ไม้เอก เมื่อ ขออางอ ขาง ไม้โท ข้าง ทออายอ ทาย ไม้โท ท้าย กออินอ กิน ฝออึกอ ฝึก ทออุกอ ทุก จออูงอ จูง ขออ งอ ของ คออยอ คอย จออะบอ จับ จอโอบอ จบ คอรออะงอ ครัง ไม้โท ครั้ง วออะนอ วัน นออีนี ไม้โท นี้ วันนี้ คอรออู ครู หอยอไอ ใหญ่ ไม้เอก ใหญ่ ครูใหญ่ กออำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ กำลังใจ ทีนี้เด็กๆลองมาฝึกอ่านทบทวนนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนค่ะ หนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้า ห้าสิบสี่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาอ่านทบทวนไปกับคุณครูตาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ถอแอวอแถว ชอเอือกอเชือก กอลออัวยอกลวยไม้โทกล้วย หอมออูหมูไม้เอกหมู่ บออานอบานไม้โทบ้าน หมู่บ้าน คอวออายอควาน ชออางอช้างไม้โทช้าง ควานช้าง วอโองอวง กอลอโอมอกลม วงกลม ลออะละ กออีกีไม้เอกกี่ ทออำทำ ซออำซำไม้โทซ้ำ ชอไอชัยไม้โทใช้ มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ ขออางอขางไม้โทข้าง ทออายอทายไม้โทท้าย กออินอกิน ฝออึกอฝึก ทออุกอทุก จออูงอจูง ขอองอของ คออยอคอย จออะบอจับ จอโอบอจบ คอรออะงอครังไม้โทครั้ง หอลออายอหลาย วออะนอวัน นออีนีไม้โทนี้ วันนี้ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ครูใหญ่ กออำกำลออะงอลังจอไอใจ กำลังใจ ทีนี้เด็กๆลองมาฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ การอ่านออกเสียงก็คือเด็กๆสะกดในใจนะคะ แล้วเปล่งเสียงออกมาเป็นคำ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปฝึกอ่านออกเสียงพร้อมๆกับคุณครูตาลเลยค่ะ แถว เชือก กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ค่ะ คุณครูตาลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านหนังสือกันบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านหนังสือเก่งๆ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ